ทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นนะครับ ในโลกปัจจุบันนะครับ มีการแข่งขันมากมายนะครับ เทคโนโลยีเยอะแยะเลยนะครับทำให้เราจะต้องมีเทคนิคในการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ส่วนเทคนิคข้อที่หนึ่งนะครับคือการตั้งเป้าหมายนะครับว่าเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็จะมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายนะครับ หรือว่าเราออกนอกลู่นอกทางนิดนึงเนี่ยเราก็ยังกลับไปสู่เป้าหมายได้ ถ้าไม่มีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็จะสเปะสปะไปเรื่อยสุดท้าย เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำไปเพื่ออะไร มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนข้อที่ข้อที่สองนะครับลำดับความสำคัญของงานนะครับ ใครก็อยากลำดับความสำคัญแต่นี้ทำยังไงนะครับ คุณก็เขียน to do list ออกมาเลยนะครับ มีกี่ข้อกี่ข้อกี่ข้อนะครับ แล้วก็เลือกลำดับนะครับ คุณเองจะรู้เองนะครับว่างานไหนมันสำคัญต่อการก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณนะฮะ แล้วคุณก็จะไปได้เร็วกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ ส่วนที่สามนะครับ มีความอดทนในการทำงานนะครับ ความอดทนมันควบคู่กับการมีวินัยนะครับ พอคุณอดทนทำนะครับ แม้ว่าไม่อยากจะทำแม้ว่าจะง่วงนอนก็ตามนะครับ พอคุณอดทนเนี่ย คุณก็จะ up level ของคุณขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ คุณจะสามารถทำงานได้ทุกสภาวะแวดล้อมนะครับ และคุณก็จะประสบความสำเร็จมีทักษะที่พิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ ส่วนข้อที่ข้อที่สี่นะครับ ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะเจอปัญหานะครับ ปัญหานะครับ เมื่อคุณทำงานนะฮะมันต้องเจออยู่แล้วนะครับ คุณให้คิดว่ามันคือข้อสอบนะครับ เราก็แก้ปัญหาทำให้มันสำเร็จไปซะนะครับ แล้วเราก็จะ up level ขึ้นมา up level ขึ้นมานะครับ เมื่อคุณเจอปัญหาอย่าไปท้อแท้กับปัญหานะครับ ต้องแก้ปัญหานะครับ และข้อที่ห้าก็คือสร้างผลงานนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราไม่มีผลงานเลยนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนเย็นนะฮะให้มาไล่เลยนะครับ วันนี้เราทำอะไรสำเร็จไปบ้างนะครับ เมื่อเราทำได้อย่างนี้เนี่ย เราจะรู้ว่า เราเนี่ยมันมีความสามารถนะ เราจะมีกำลังใจที่จะทำงานให้สำเร็จเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะครับ ยิ่งมีผลงานเยอะนะครับ คุณก็จะสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นนะครับหกนะครับ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะครับ ในโลกปัจจุบันนะครับ ทุกคนต่างพัฒนานะครับ ถ้าคุณหยุดพัฒนาเมื่อไหร่คุณก็จะถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ให้คิดเสมอว่าการพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานของเรานะครับ แล้วคุณก็จะไม่มีวันตกขบวน หรือว่าไม่มีวันที่จะสำเร็จช้ากว่าคนอื่นนะครับ ส่วนข้อที่เจ็ดนะครับ สร้างภาวะความเป็นผู้นำในตัวเองนะครับ คุณต้องนึกเสมอนะครับ ว่าฉันคือผู้นำฉันคือคนที่จะต้องพาคนอื่นไปสู่ความสำเร็จนะครับ แม้ว่าเราจะมีหัวหน้าอยู่แล้วก็ตามนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราไม่ได้คิดอยู่เสมอนะครับ ว่าเราเป็นผู้นำเราก็จะไม่คิดนะครับ ว่างานแบบนี้ปัญหาแบบนี้ต้องแก้อย่างไรนะครับพอเราไม่คิดเนี่ยพอถึงโอกาสที่เราได้คิดได้ทำหรือขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยเราก็จะไม่สามารถนำได้ครับ เมื่อเราไม่สามารถนำได้นะผู้ใหญ่ก็จะมองเราว่าไอ้นี่ใช้ไม่ได้ครั้งหน้า อย่าให้มันนำอย่าให้มันทำหรือว่าหาคนมาแทนเราเราก็จะไม่มีความก้าวหน้าในงานของเรานะครับส่วนข้อที่แปดนะครับสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ เราจะต้องมี connection ที่ดี เราต้องมีบุคคลที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือหรือว่าคอยผลักดันนะครับย้ำนะครับความสัมพันธ์หรือ connection นะครับไม่ใช่ สิ่งที่เราแค่สนิทสนมนะครับ เราจะต้องสร้างให้เขาได้ประโยชน์ได้ความต้องการไปพร้อมๆกับเรานะครับ ความสัมพันธ์นี้ก็จะเหนียวแน่นไปด้วยนะครับ และนี่ก็คือ แปด ข้อสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จเร็วนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ ลองใช้ลองทำดูนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ